สบายดีปะลุงสบายดีสุขูสุคนสุมองสุบอนสบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้ออีกแล้วบ่ได้กับซ่องบ่ควันมันนา
เอาผัดบาก็ลูกผัดบาก็
บรรยากาศตอนเที่ยงๆปะลุงเอ้ยหาก็อาบน้ำให้น้องวาคีมแล้ว เมื่อคืนนี่ผิดกันญ้อนน้องวาคีมนี่แหละปะลุงเอ้ย
อื
เพิ่นบ่ค่อยสบาย
ม อืม
ปีหน้ามาดูน้องมวยเป็นจั่งใด
มีแห้งบ่ลูก มีแห้งบ่อาบน้ำแล้วมีแห้งบ่ค่ะ ถ่ายไว้ทา
ว้าย
สบายดีครับป้าลุง สบายดีสวัสดีครับ
สังเกตหน้าน้องวาคีมปะลุง
ยืนจุ่มยืนจุ่มจุ่มยืนลูกยืน
สังเก
ยืนลูกยืน
ตตาเพิ่นปะลุงเอ้ย
น่ะ น่ะ น่ะข้อคือเป็นอย่างนี้อยู่ พ่อบ่ได้อยู่บนเก่าสบายดีป่ะลุง
มื้อนี้น้องวาคีมเพิ่นก็มีข่าวดีปะลุงเอ้ย
สวัสดีที่ว่า
มีข่าวดี
คืออะไรครับ ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ไพ่บอกวันจากไป
ขอบคุณหลายๆเนาะจากพี่ตุ๊กตาทางกรุงเทพ
คนหลายๆเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอ้ยคนสวย
ที่ฝากมาให้ หนูน้อยวาคีมปะลุงเอ้ย
หลายค่ะอุตส่าห์ขอบใจดีๆบลู <laughs> ก็บอกเป็นยังบลูขอบใจแทนน้องเพิ่น
สังเกตน้องวาคีม
แล้ว อวยพรให้ป้าอันไหมลูก ขอบพระคุณป้าหลายๆได้ไหมลูก ขอบพระคุณป้าหลายๆเด้อให้ป้าอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเด้อป้าลุงเอ้ย อ่ะของเจ้าอ่ะ ของเจ้าเลยนี่ ของเจ้าเลยนี่ค่ะ เบิ่งเบิ่ง ไหว ไหว ไหว
โทรศัพท์ให้ในแม่กระซ่าแหวนนั้น
ไอ้ปักลอยเอ้ยดีใจบ่ลูก วันนี้ก็เอาน้ำไปแล้วบ่ลูกแพ็คหนึ่งมื้ออื่นก็จะเป็นนมอีกพอดีเลยฝากมาให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ
ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณเนาะจากพี่ตุ๊กตาทางกรุงเทพที่ฝากเงินมาให้น้องวาคีมปะลุงเอ้ยไว้ซื้อนี่แหละ
น่ะตกเลยลูก
นมเพิ่นบ่หรือว่าน้ำเพิ่นบ่
ไว้ ไว้ กินอิ่มแห้ง
เอี้ยปะลุงเอ้ย
แม่บ่ได้ผัดสบาซ้ำผัดเท่าเดียวหนึ่ง แม่หลายกับผัดมาสบายดีป่ะลูกเนาะลูก
ต้องผาดใส่บาตรซะก่อนว่าซั่น บ่มีหยังหลายปะลุงเอ้ยก็นี่แหละแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ถ่ายเอาลูกชายน้องวาคีมจะได้ก็อุตส่าห์เบิ่งกันไปก่อนเด้อปะลุงเด
วิจึง้จิ
อ
จิจึงจิจึงจิจึงจิ เคยได้3 เดือนแล้วเด้อ เออโอ้ยได้3 เดือนแล้วได้ เอาเงินที่ลูกถือเงินไว้ถือไว้ถือไว้แม่ซื้อนม บักหล่ะออมสินไว้บ่ลูก หล่ะออมสินไว้บัดใหญ่บ่ลูกเป็นกระเทิมเพื่อใหญ่ จึงจึง จึงจึง จับเงินมาทิมได้บ่เอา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  โอ้ยแม่ไหวให้ได้อลูก เดี๋ยวเงินที่อันปลาลุงพักมาก็สิออมสินไว้ให้เพิ่นปลาลุงเลย
เมื่อคืนนี่ปะลุงเอ้ย พาน้องวาครีมไปโรงหมอหรือว่าไปโรงพยาบาลกะทันหันเนาะ เป็นหยังน้องหมวย
มาหอดเทือนแม่ใหญ่ว่าร้านหนึ่งทองปลาลุง
เพิ่นว่าหลานเพิ่นยึงท้องที่แท้เด้
แม่เอาก็เอาไปลูกกะยังอยู่บ่แห้ง
ที่แท้น้องวาครีมก็ยึงเล็กน้อยแต่ก็บ่ปานใดดอกปะลุงเอ้ย
เอาว่าคิมงอแง แต่เพิ่นงอแงหลาย
แม้ว่า เพิ่นงอแงและยายเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะเพิ่นนอนอยู่เทิงเรือน บ่าวขวัญมันนอนอยู่ตารางปะลุงเอ้ย
เวลาเพิ่นหิวนมแบบเพิ่นแบบให้รับหูรับตาแบบบ่พังคูพังคำเลย
เอาง่ายๆก็คือน้องวาครีมเพิ่นลังเนาะ เพราะว่าอีกอย่างก็เป็นวันพระปะลุงเอ้ย นี่แหละ เงิน500นี่ก็ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆขอให้เอื้อยหั่งให้เอื้อยมีเด้อเอื้อยเด้อ
ก็สิออมสินไว้ให้เพิ่นบ่ลุงส่วนเงินที่ซื้อนมซื้อจุเฮาก็สิหามาจากพ่อแม่นะลุงเอ้ยเอาให้เพิ่น
แม่น นี่ก็
ส่วนเงินที่ปะลุงพามาเฮาก็สิออมสินไว้ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นนั่นน่ะเนาะแบบเพิ่นใหญ่ฮู้เลยก็บอกเพิ่น
จักเพิ่นสิออมได้จักมื้อแหล้วน้องมวยก็ได้
เฮาก็ได้500แล้วปะลุงเอ้ย ออมไว้นะลูก แม่จะออมไว้ให้เจ้าถ้าแม่หาเงินบ่ทันแม่ก็จก แม่ก็ลอยอยู่แล้วติจ้อยบักล่ะ บักล่ะเอ้ย คนขี้ดื้อ สบายดีป่าลุง
แต่สำหรับ500นะปะลุง สำหรับบ่าวขวัญเองก็หลายหลายปะลุงเอ้ยบ่จักค่านมก็ได้ค่าอิหยังก็
ฮึบ ฮึบ
ซื้อน้ำซื้อหยังได้หลายอย่างปะลุงเอ้ย
ฮึบ ฮึบ
ที่เอื้อยเพิ่นให้มาส่ำนี้บ่าวขวัญก็ดีใจ
ฮึบ
จะได้ก็ก่อนอื่นก็ให้เอื้อยร่ำให้เอื้อยรวยบ่ให้เจ็บบ่ให้จนเด้อเอื้อยเด้อ
โดยพอดีแหละ ได้นม กล่องหนึ่งกับน้ำแพ็คหนึ่งน้ำแก๊สหนึ่งปะลุง เงิน500เนาะ เพราะว่านมก็แพงเลย
แม่น
ยังลูก ยัง ห่อนแห้งบ่ห่อนแห้งบ่แม่อาบน้ำให้แล้วก็ห่อน โอ้ยอยากไปหล่ออันนี้ได้นี่อยากไปหล่ออันนี้ได้
อุ้ย ปิดหน้ามาดูลูกหล่ะ อุ้ย สังเกตหาย
อากาศห่อนปะลูกเอ้ยอากาศ มาอยู่คงที่ทั้งคนห่อนทั้งคนหนาวเลยแบบปรับตัวนำบ่ทันปะลูกเอ้ย
โอ้ ย
แต่เฮาผู้ใหญ่ก็ยังแบบ ลูก เฟียมเฟียม
อากาศก็ร้อนบ้านเฮาปะลุงเอ้ย
พัดลมบ่เทิงบ่ลูก พัดลมบ่เทิงจ้ะบ่ เจ้านายจะไปหลินลูกเจ้านายจะไปหลิน เฮ้ยเจ้านายแม่จะสิอุ้มไปหลินลูก
งอแงแหละ <laughs> นี่แหละปะลุงเอ้ยถึงข้าวเพิ่นงอแง
อีทั้งอีทั้งก็เฮ้ย
คันพาเพิ่นเต้นอันนี้เพิ่นก็สิอุ้ยยิ้มแหละ เกิดหยังขึ้นน้องมวย เกิดหยังขึ้นน้องมวยบาดนี้
เต็มหมดแม่ลูกเอ้ย
หื เกิดหยังขึ้นบาดนี้ปะลุง
น้องว่าคิมเหี่ยวบ่ลูกน้องว่าคิมสีแตก
โอ้ยผู้บ่จักเต้น ดีดอีก
เฮ้ยเอาอันผ่านมาด้วยจัง
โอ้ยหิวนอนบ่หรือจั่งใดอันนี้
บักละ บักละ บักละจริงไหนจริงไหนจริงไหนหยอกด้วยเจ้าหยอกเป็นบัวได้
คิมเอ้ย
บักละลูก
บักลา เอ้ยบักลาคำแพง น้องคิมเอ้ย
กำลังซื้อ
บักลาเอ้ย อยู่นำแม่บ่ลูกบ่ บักลาสิไปเล่นบ่ลูกหึ
คนหัวไปเซ
บักลาสิไปเล่นไสลูก บอกป้าลุงซะ
ไปเล่นเพื่อนเดือน
เพิ่นสิไปเล่นอยู่เฮือนเอ้ยเดือนป้าลุงเอ้ย
ชุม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 
กระโตก็ยังอ่อนพอๆแผะๆอยู่
เพราะว่าเพื่อนมันเอาเลยนี่
แม่นมันอับ
เวลาหอนนี่อยู่บ่ได้เลย ถ้าว่าอากาศหนาวนี่พอทนได้อยู่ปะลุงพอได้ เด็กหน่อยมันหอนบ่ม่วนในกระโตยพอปะลูกเอ้ยเลยอยู่บ่ม่วนบ่งั้นเพิ่นก็เลยแอบ
ว้าย
ปกติเพิ่นก็สิเป็นเด็กหน่อยที่ฮู้ที่สุด
<laughs> มื้อนี่เด้
มันนี่ก็เรียวร้ายที่สุด มันนี่แอบแม่ที่สุดเลยมันนี่ฮะ
ซบสังเกตซบ อากาศร้อนไปลงเลย
ชิงน้อยชิงชิงชิงน้อย ชิงน้อยชิงชิงน้อย ชิงน้อยชิงชิงน้อยเอ้ยชิงน้อยเอ้ยชิงน้อยเอ้ย สังเกตเบื้องหลังผลประลมเซเบิ่ง เวลาเพิ่นใส่แต่ส่งบ่ลงเป็นตะตีคือหยังนี่ ปะลูกเอ้ยจังพ่อตอนอยู่ในท้องนั้นเจ็บก็เจ็บเนี่ยมีปะลูกเอ้ยตอนอยู่ในท้องนะ บ่ได้อยู่คงที่ไงก็สาวสาว
เต้นบ่ ยามเฮาจับเนาะยามเฮาจับเฮาบายนี่เพิ่นสิดีดด้องด้อง หรือว่าอยากไปปะลุงเอ้ย เวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์ปะลุง เพิ่นสิบ่ค่อยให้ดอก
แม่นเพิ่นสิหลับตาซึมซึม
เมื่อคืนนี่ก็พอไปโรงพยาบาลกัน หล
เพิ่นม่วนัได้แนวใด
บ หลับปะลุงเอ้ยจนฮอดโรงพยาบาล นี่แหละเฮาเป็นพ่อแม่มือใหม่ลูกเป็นหยังกะ <laughs> พาเอาไปปะลุงเอ้ยแต่แท้น้องเพิ่นก็บ่ได้หยิ่งปานใดดอก แต่ก็ย้านลูกเพิ่นเป็น
เป็นความตกใจ
ร้ายแรงเนาะตกใจพ่อแม่มือใหม่
ไปก่อนก็ดีปะลุงเอ้ยเพราะว่าถ้าเป็นหยังเขาก็สิได้
เบิ่งในกล่องนี่นะอาขาว
ทัน
เบิ่ง ในบ่ได้แม่นในกล่องนี่นะดำ
ผู้ น้องเดือนว่าน้องว่าคิมหน้าดำว่าซั่น
ชุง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 เอ้ยชุง
แม่นบ่คิมเจ้าหน้าดำบ่ เอื้อเดือนว่าเจ้าหน้าดำ
แม่ลอยแค้นอะไรลูก
พู้น เพิ่นเล่น
หึ อิหยัง
คันเฮาวางเพิ่นไว้นี่ก็
อยากอมแต่มือปะลุงเอ้ย
วางไว้นี่ก็สิให้ พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรและปะลุงก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ พอกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี